อย่างที่บอก แม่บ้านมันชอบแมวรักแมว ไอเราเป็นคนไม่ชอบแมว ก็เลยซื้ออุปกรณ์พวกนี้จากร้านยี่สิบบาท มา ดี ไอ วาย ให้เป็นที่นอนแมว นะอุปกรณ์สายรัดพลาสติกกระมัง พลาสติก อืม เอามาเป็นกระบะทรายก็ได้เป็นที่นอนแมวก็ได้นี่อันนี้ ตะกร้าพลาสติกสองใบเอามาคว่ำเข้าหากัน เจาะรูให้มีทางลอดเข้าข้างในจะเป็นที่นอนก็ได้เป็นกระบะทรายก็ได้ ซื้อสายยางขนาดสามหุ่นเอามาผ่าแล้ววนในตรงนี้เพื่อไม่ให้มันข่วน นี่เพราะเราไม่ชอบแมวไงก็เลยต้องทำสิ่งเราเนี่ยเพื่อแกล้งแมว ตะกร้ากระจาดก็มา ดี ไอ วาย ให้เป็นแมวนอนจะพลิกอย่างนี้ก็ได้ จะคว่ำอย่างนี้ก็ได้แขวนก็ได้ทำได้หมด อืมเนี่ย ในนี้มีแมวด้วยเหรอ เฮ้ยเนี่ย ตัวนี้เลยที่เราไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เหมือนกันเลยไม่ชอบเลยสักตัวไม่ชอบจริงๆกล้วยทอด กล้วยทอดครับผม กล้วยทอดครับผม แครอทจ๋า แครอทแครอทแครอทไม่ชอบไม่ชอบ ไม่ชอบเลยแมวไม่ชอบไม่ชอบ อืม ไม่ชอบเมียชอบแต่เราไม่ชอบ ลงทุนรอบนี้หมดไปไม่ใช่น้อย แค่ร้านยี่สิบบาทแล้วเนี่ย ยี่สิบห้าบาทมั่งสามสิบห้าบาทมั่ง มัน ดี ไอ วาย เอา นี่แหละเป็นเพราะความไม่ชอบแมวของเราไม่ชอบจริงๆ จ๋าฮะแครอทชอบไหมคะ อืมแครอทชอบไหมอืมอืม อืม อืม ได้ แครอท จ๋า จ๋า อืม จ๋าเอ๋ เราไม่ชอบแมวไม่ชอบไม่ชอบ เอ๊ะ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  บ้านจะไม่มีทางเดินแล้ว เพราะเราไม่ชอบแมว บอกว่าเราเป็นคนไม่ชอบแมว ไม่ชอบแมวเราไม่ชอบแมว เนี่ยไม่ชอบแมวโดยเฉพาะไอ้แมวชื่อกล้วยทอดยังไม่ชอบเลย เราไม่ชอบแมว ไม่ชอบแมวไม่ชอบแมวชื่อกล้วยทอด แครอทจ๋า แครอทจ๋า จ๋า แครอท เดี๋ยวที่คุยก่อนว่าไงนะว่าไง แครอท จ๋า จ๋าจ๋า จ๋า หมา ว่าไงจ๋า ว่าไง ตาชัยไม่ชอบแมว เข้าใจเปล่า ตาชัยไม่ชอบแมวเลย ไม่ชอบไม่ชอบแมวอย่าที่สวยก่อนที่ มีผมมีผมมีผมแปรงผมก่อน อืม คุยกันว่าไงนะว่าไงนะจ๋า จ๋า จ๋า จ๋า